ครับผมพี่น้องครับสวัสดีครับทุกทุกท่านกำลังอยู่กับบ้าวมีในยูทูบช่องอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผมลงปลาสาบ้าวเบียร์ อืมโอ้ยอันนี้บ้าวมีสิเอาดอกเพราะว่ามันกินยากไม่ผู้ใดอยากได้ดอกพี่น้องผมปลานี่
ว้ายถ้าเป็นลาบที่ดีแล้วบ่เด็ก
นะนะนะบ่มีผู้ใดอยากได้เดี๋ยวบ้าวมีเอาเองพี่น้องผม
ถ้าเป็นลาบอันนี้ดีบ่ครับ
ด้วยนุ่มไผ่
เป็น
ฝีมือไผ่ผู้ลง
ที่เด็กก่อน
บ้าเบียร์บอกเป็นผู้ลงครับพี่น้องผมก็ยังเป็นบ้าเบียร์เศร้าคือเก่านะครับเด้อบ้าเบียร์ออดิโอคือเก่า อ่า เวลาว่างอันนี้ปลากระแยงบ่ครับปลากระแยงกับปลาไตเบียร์เดี๋ยวบ้ามีเอาเองนี่ก็ได้บ่ยากพี่น้อง
อ่า
ปลาเทียมปลา
อืม
เป็น
เทียม
คนคนบ่ใส่ปลาเสียม
ลาบ เป็นลาบข้าวเหนียวบ่เด็กก่อนพวกเขาจำเอา
โอ้นี่ปลาเสียม เพราะกันเดี๋ยวเขาสิไปลงอีกย้อนบ่นุ่มต่อ
ครับผม
อ่าเดี๋ยวเขาไปลงอีกแล้วพี่น้องนะ
แต่ว่าบ่เอาเด็กแต่ว่าบ่ได้เอาปลาตัวเก่าที่ล่ะไปลง
พร้อมด้วยเจแนนเจแนนก็มาดูแลฮะ ครับคุณแม่เตือเฮาเนาะเป็นสองบ่บอดเอาให้เบิดเลยว่าซั่นพี่น้องเอาให้เบิดเลย เพราะว่าเดี๋ยวมันสิตายเบิดว่าซั่นเพิ่นว่า
สิไปเอามันนี่มาสูบปั๊ม
นุ่มไป สิสูบเลยบ่
เอา
เอา สูบจังไดล่ะพี่น้องบาดนี้ คือพี่นี่เลย
สูบสูบไม่เครื่องสูบน้ำนี่แหละครับ
สูบให้สูบให้รับเลยบ่ครับ
ครับผมครับ
โอเคแบบนี้ชอบพี่น้องพวกทางไกลทางไกลในประเทศในประเทศนี้ว่าถ้าจะพัดฝ่ามาพี่น้องผม เรียก มาเลยเฮาสิลาบ
มีแหลมปะเอาแหลมมานำเนี่ยเด้อ
แต่ว่าจะมีผู้มาแบ่งกันได้ก็ได้ก็ได้เด้อ
เฮาสิลาบปลาตองแหลมบ่มีเด้เฮาสิลาบปลาตองพี่น้อง ปลาเป็นๆนี่เห็นว่าปลาตองนี่บ้ามีเอามาเพาะ
ลาบลาบที่
ธรรมชาติเด้นี่เห็นว่า
นี่ละกอดพวกเราจับเนาะ
มันบ่แม่นตองไก่แต่ว่าตัวใหญ่ขนาดนี้บ่ธรรมดาเนาะหนุ่มไผเนาะ เนี่ยเดี๋ยวบ่แม่นตองไก่ไหม
ว่าเด็กกอดพวกเราจับแล้ว
บ่บ่บ่เป็นต้องไก่ต้องไก่มันจะมี
ตองธรรมชาติ ตองธรรมชาติเด้นี่
ต้องอันนี้แหละมันหลับยาก
แม่น
เด็กกอดพวกเราจำเอา
เดี๋ยวหนุ่มไผโชว์พี่น้องอยู่ข้างสาเลยบ้าเบียสิใส่เลียไปตัดปลาควาเลยพี่น้องบาดนี่เออโหดซ้ำใดบ่โหดซ้ำใดเบิ่งเอา
บอกว่า ไปเอารถอีแตกๆมาไว้ถ้าหักแยงปลาดุกเอา
สี สีล่องสีล่องสา เปิดเลียเชียงไล่พ้าวเลยว่าท่าน
นำเลยครับ
นี่แหละครับทีมงานเฮามวนซืนพี่น้องผมอย่าถืออย่าสาอย่าว่ากันอันมองห่วยห่วยอยู่ทางหลังเฮาทีมตึงงานตึงแหเฮาก็กำลังมาเนาะครับเนาะแต่ว่าด้วยความชั่วความใดมองนี่ชั่วกว่าหมู่เพราะว่าปลาหลากหลายเหลือเกิน
อ๋อ
บ่ยืนนำบ่ทัน
ตัวนี้ได้ประมาณสองโลเครื่องได้พี่น้องมันกินยากตัวใหญ่เดี๋ยวบ้ามีเอาไปกินให้
โอ้แต่ว่าตัวยุคอันนี้แห้งใหญ่ก็อีก
ภาษาลุง
ใส่
สายตัวไม่เลยบ่
เบ้อพี่น้องเบ้อพี่น้องบ้าวต่อของเขาเนาะครับตีหวยบาทเนี่ยเออตีแล้วพี่น้องมันดื้อ
อ๋อ
เอากระทายแล้วนะเด็กเอาลงตัวเสียวลงครับผมอืม เอาลงไปแต่หักเนาะปลาควาก็ได้ตอนต้มก็มาคือแซ่บแท้ละ เอา
อย่าไปท้ายมันแต่มันเมีย
ตัดต้นเลยบอกโอ้ยเลี้ยหน่อยสิเป็นหยังบ่เกี่ยวกัน เลี้ยวเลี้ยหน่อยเขาบ่ว่าหยังดี บ่บ่ บู๊ยย่ำบ้านบ้ายโบกเนาะพี่น้องเนาะ
ว่านี่มันรุ่นสองนี่นี่
บ่
รุ่นแรกมันได้ใบเลยดินี่
อืม
มวย
ได้บ้ายแล้ว
คนเดียวมือหัวแตกหลายคนแล้ว
ไปไปอีกเอาขาชีลงไปลงต่อเลยเฮา ไปนุ่มไผ่ ไป ไปพี่น้องผมไปต่อเอาซุ่มนี่ไปปล่อยไว้บ่
เอามันลงผู้เดียวบ่ได้
บ่ไปทั่วไหน อย่าให้ไฟบ่เด้อ
ไป อันไหนบ่บ่บ่ก็อย่าบ่แม่ล่ะ
บ่อันนั้นเดียว เอาตัวไปหนัก
เอาเอาขึ้นเอาขึ้นรถบ่ เดี๋ยวตัวนี้ไปบ่ไปยังไง เดี๋ยวเราไปสาต่อพี่น้องผม
อันนี้นะ
ตัวนี้เอาขึ้นมาแล้ว เอาเดี๋ยวเอาเอาตัวนั้นที่เราไปเอาตัวไหนไป
บ่เอาไปจักไปฝีมือเลยเจ้าจะสิว่าจังซั่น
เอาเสียวหยังใส่ปลา
บ่
เสียวหยังใส่ปลา
มวยเอากระสอบไปเฮ้ย
เออบ่ทันก็ย่อยอยู่นี่ดอก
อุปกรณ์การใส่ปลาว่าสั่นพี่น้องของหนุ่มต่อ พ่อใส่บ่ล่ะ เจ้าก็มาเฮ็ดโพดเฮ็ดโพดแฮะ ตายพี่น้องสิไปใส่งัวใส่ควายคือ ไปเฮาอ่าก็ให้เจแน่นแล้วก็คุณแม่เพิ่นเรียกปลาไปไปหนุ่มไผเฮาบ้านนี่ไป อืม บ้าเบียร์กับเพิ่นบักเพิ่นไดอยู่นี่ละ
บ่บาทางพี่วะ บ่นี่อันแม่ บ่ยังไม่
สวยงามนักแกะสลักพี่น้องผมไปเฮา มาฮอดแล้วพี่น้อง มาฮอดแล้วสาเหตุที่เป็นหยังเฮาจังเดี๋ยวเฮาก็สิสูบ เดี๋ยวเฮาก็สิอ่าสอน เพราะว่าต้องเอาขึ้นเพราะกูตัวบ่นุ่มตัว
นะครับเพราะว่า
เพราะว่าเอาอีหยังอยู่มือนั่น
มันตายครับมันแออัดโพด
มันตายเอ่อแล้วก็ดินบ่ค่อยมีตมแล้วก็บ่มีอากาศหายใจ
เดี๋ยวครับน้ำน้ำมาเบิ่งมานี่ว่ามันไหลครับครับมันเล็กมันตายไป
ครับครับครับ เอาเฮาสิสูบเครื่องสูบกับยุหันแล้วก็เฮาก็สิสอนให้พี่น้องเบิ่งซะก่อนมานุ่มไผ สอนเนี่ยก็มาแล้วเอาเหอะไม้ขึ้นดีๆพี่น้องผม นี่แหละ อยู่นี่น้ำกันเขาง่ายก็บ่ทันได้กินบะหมี่ก็ได้ เอา สูบ สูบสอนสอนแล้วก็สิสูบ ลุยกันไป อีพี่สองอีพี่สามเพราะว่าหมู่บ้านนี่เฮา อกใจมันโม่หลายพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้ตั้งใจ เอาขึ้นเอาตัวเป็นดีกว่าเอาตัวตายเพิ่นว่าพี่น้องผมตะที่ตนปลาตะเสียดายปลาพี่น้องเอ้ย มานุ่มมาแล้วขันนุ่มไผกับนุ่มตัวได้อยู่นี่บ่ปลาดับพี่น้อง อู้ยเบิ่งมันตายพี่น้อง แม่นเบิดเลยนั่น แต่เสียดายคักแถว ปลาตายบักหลายพี่น้อง เอาเอาบาดนี้เฮากะคันมันตายสิแล้วเฮาเอาขึ้นให้เบิดคู่ตัวเลยพี่น้อง นุ่มไผบอกว่าบ่ยั่งแนวนี้
เคอรี่สามขวบนี่นี่เบิ่ง
ไอ้จูบ ไอ้จูบพี่น้อง เฮ้ยสักไข่ไหลสดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวได้คลิปยังยังไหลสดก็ได้หรอก ปุ่นนุ่มไปจุก็มีพี่น้องจุ กับบักสองสาวเพิ่น
บักหอยมันตัวหน่อยครับ
อืมอันนี้
แต่ว่าถ้าบักหอยแข้งบักหอยนี่มันกินยากยากแต่บักหอยหงายแล้วมันจะกินไง
บักหอยง่ายจังกินง่ายว่าซั่น
บ่หอยหงายจังคือเอา
สอนแล้วมันสิได้อีกบ่บ่แม่นเบิดหรอบ่ต่อ
บ้า
อ่าโอเคพี่น้องผมจี้ปลาเนื้ออ่อนเนาะพี่น้องเนาะ จี้ปลาเนื้ออ่อน ไม่ไหม เดี๋ยวใจเย็นๆพี่น้องเดี๋ยวก็ได้กินพี่น้องผมเดี๋ยวก็ได้กิน จี้ปลาอยู่ตรงอยู่ทาอยู่หน้าอยู่ให้นุ่มตัว สิสอนอยู่อ่ะเดี๋ยวแป๊บเดียว นุ่มไผ่ข้าไปขี่อยู่พี่น้องแป๊บเดียว
อันสัตว์ยุ่ง
อืม
อย่างนี้ก็แนวสัตว์ยุ่งจังไงอยู่
โอ้ยห้อมสีสุกแล้วพี่น้องผมห้อมสีสุกแล้วสิได้กินแล้วพี่น้องผม อืม เอาเอาเพื่อเพื่อแพร่ไว้นุ่มไผ่ลงเอาทางลุมเลยเด้อ เอาพี่น้องผมแค่เต็มสาเนี่ยมันรอดได้ให้มันหูไปครับทีมงานป่าดับบ้ามีอีสานบ้านข่อยเองร่วมนุ้ยนุ่มไผ่ในรอบสามปีที่มาออกคลิปกับเฮา ก่อนหน้านั้นไปเฮ็ดงานอยู่นครสวรรค์พี่น้อง ไปได้เมียอยู่นครสวรรค์ขอตัวมาเยี่ยมพี่เยี่ยมน้องอยู่ทางยโสธร
โสดครับโสด
โสดเอ้าโสดจังใดคือว่าไปได้เมียอยู่นครสวรรค์
โอ้
ส่วนหนุ่มต้อนี่โสดเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดสนใจทักทายกันเข้ามาได้บ้ามีเป็นสื่อกลางให้ดูพี่น้องผู้
คือมาสาม
ผู้ใดได้มีเกียรติเป็นพ่อเฒ่าแม่เฒ่าหนุ่มต้อนี่บ้ามีบอกเลยว่ามีบุญมีบุญเด้ อ่ะ ไป สอนแพร่ผืนใหญ่ๆพี่น้องผมไป ไปจ่อกัน สอนไปสอนมาแล้วก็สิสูบ ตอนสูบบ้ามีสิมาไล่สดให้เบิ่ง นุ่มต่อทักไปในเด้อตอนสูบน่ะ
ครับผม
อ่าบ้ามีสิไปชาร์จแบตไว้
สูบเลย
ฮะ เอาสูบก็ก็บวกกันสิบ่ให้เวลาชาร์จแบตจักสามสิบนาทีเฮ้
อย่าเข้าอย่าเข้า
ฮะ
อย่าเข้า
เชียร์เข้าแบบไหน ตัวใหญ่พี่น้องเอ้ยเป็นภาพเป็นเป็นภาพที่สวยงามเป็นอย่างยิ่งเนาะพี่น้องเนาะเป็นภาพที่สวยงามเป็นอย่างยิ่งแค่ผืนบักใหญ่พี่น้องผมลักษณะนี้ ไปเข้ามุมนั่นบ่ ไปเอานำไปพี่น้องผมนำไป นำไปเรื่อยๆ คุ้มมาสอนเกินได้แล้วบ้าวมีปลาตายหลายหลายเดี๋ยวบ้าวมีผ้าเบิ่งมันเป็นอีหยังตาย ทีมงานเฮาเลยเสียวขึ้นพี่น้อง ใหญ่กับปล่อยมันไหนมันอยู่ในแพ โอ้ยรวยรอด อ้าเอ้ยรอดเอ้ย
มีหลอดคุณไม่อยากจะอยู่ในแพร่
เออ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  เรียบร้อยพี่น้องผมแนวนี้เรียบร้อย
รอก่อนรอก่อน
รอก่อนรอก่อนรอก่อน อืม โอ้ยแต่เลยตวนปลาตายพี่น้องเอ้ยอยู่ซื่อก็ตายเบิ่งแน่
มันจะไปทำอะไรครับเนี่ย
เอาเอาเอาปลามีจับไว้ให้มีส่วนรวม พอดีได้ไปต้มไปก้อยพี่น้องเอ้ย
จับหลักไปทำอะไรครับ
ลากขึ้นไปจังซี่บ่
ครับ
ครับครับครับมามามา
เอาดึงแกงๆนี่
เชียงเชียงบ่เอาเอาเชียงกับเชียง ระวังมันหลอดเด้อระวังมันหลอดเด้อ เออเออเออ
เดี๋ยวบอกสิว่า
ไปเน็กไปนุ่มต่อ เน็กไป ซ้ำนี่ก็ได้ไปต้มหรือตัวพี่น้องกะลาจับแพ้ เดี๋ยวถ้าเบิ่งไล่สดช่วงอ่าสวยๆพี่น้องบ้ามีขวาไปกินจี้ปลาก่อนแล้วก็ อ่า เฮาสิมาไล่สดเฮ็ดอยากสู้อยากสู้กินพร้อมพี่น้องมื้อนี้เอาเต็มที่เอาให้ม่วนให้ซื่นไปเลยส่วนปลาห้วยธรรมชาตินั่น ก็บ่ถิ่มบ่ปลากัน เพราะว่านุ่มตัวเห็นว่ามันเปลี่ยนเมื่อวานนี้มีแต่ตัวใหญ่เนาะ
โอ้กำดังบางอย่างคักเลยเนี่ย
บ้านนี้เหลือหลายอยู่บ่ โอ้ เพิ่นเฮ็ดเบิดมื้อให้เพิ่นตึกเอาซะ แม่ไปลงมันก็ดับโลดแล้วมันแพ้เพิ่นนี่
ลงทุนไปเอามาตาดาพุ่นนี่นี่
ว่า เอามันคือบ่ดิ้นบาดนี่ มันบ่ดิ้นก็แปลว่ามันออกแล้วดิ แพ้ใหญ่พี่น้องแพ้ยักษ์ เอา พูนพูนพี่น้อง เอา กินพี่น้อง เบิ่งปลาเบิ่งน้ำกันไปเจอไหนพี่น้องผมเยี่ย มันยังมีอีหยังบ่ล่ะพี่น้อง
กำลังมันแล้ว
มันอยู่ดิมันอยู่ดิทางนี่มันอยู่ดิ ตุ่มเข้ามานุ่มไผ่ ตุ่มเข้ามา เอาพี่น้องผมนั่นสตอบู๊ยมีทุกปลาพี่น้องมันไก่ห่วยมันละมีทุกปลาเนาะบ่บ่เสียบ่เป็นตะมีปลาตองปลากระแยงมีเสยไหม เอาไอ้บ้ามีดึงไว้แข็งๆเลยบ่ ครับ <laughs> เศร้าใบไม้ออกก่อนโอ้ยปลากระแยงพี่น้อง สุดยอดเลย เอาที่ดินตามตามว่าหันไปใส่นุ่มไผ่บานะ โอ้ย
เอาว่า
อ่าบ่มีปลาเอ้ย มีหรือบ่มีพี่น้อง โอ้มีอยู่มีอยู่
ข้าเล่นกับมันเลย
เออ
โอ้ยเป็นตำบามีคนบ่หมันเลยยัน
โอ้ยชายานี่ บ่ได้มาพอโศกซอยเด้อพี่น้องเด้อ
เอาให้อยู่
อันนี้ปล่อยเนาะอันนี้ลูกลูกมันไหม
โอ้ยบ่ปล่อยบ่ปล่อยเอาให้เบิดให้เรียบไหนๆก็สิสูบอยู่แล้ว คุณน่ะปากกะแย่งพี่น้องโอ้ยตะอ่อนซ้อนพี่น้องเอ้ย เอาเอา ใบไม้ออกก้อนพี่น้องผมใบไม้ออกก้อนแล้วก็สอนต่อเลยบ่ต้องไอ้นี่สอนไปขึ้นพุ่นเลยเด้อบาดนี่ ขึ้นเจียพุ่น
เอามันใส่ปลากันนะ
ฮะ
นะ
โอ้ยมันตัวเดียวสองตัวหนึ่งนุ่มไผ
ขึ้นไปคิวปลากระแยงนี่แล้วมันตายไหม
ไปสั่นเอาตับใจ
เอาบ่ขึ้นเอาอันนี้มาใส่ <coughs> จังหน่อยแนว
ขออีกรอบพี่น้องขออีกรอบขอรอบแก้ตัวเนี่ยนุ่มไผ่บอกว่าขอแก้ตัวเนี่ย
มันสิมีหมอง
บ่แก้ตัวบ่ได้ ตายเบิดตาไหม เดี๋ยวขอเทียนี้อีกเที่ยวหนึงพี่น้องให้เบิ่งมันจุใจได้ไหมเอาไหนๆกันไหนๆล่ะ
แล้วไปกินใส่กันแหน่มันยัง
สุดยอดว่าทีมงานเฮาได้หน่วยบ่เอาพี่น้องปีนทีมเลยค่อยเงือด <laughs> ปีนทีมบ่เอาเลยพี่น้องผม อ่า อ่ะ
ดึงดึงดึง เออมัน
เอา
จะขอฟังเลย
เที่ยวนี้ขอเขาฟังละตีโค้งไปพุ่นบ่ เขาฟังละตีโค้งไปหากะละมังเนาะพี่น้องเนาะเอา หนุ่มไผ่ป่าดับพี่น้องเอ้ย แฟนคลับที่อยากเห็นอยากพอมาแล้วเด้อครับเด้อ อืม บ่แม่นมันเบิดหรอบ่เย็น เย็นก็บ่เป็นตามีดอกเนาะบ่าวต่อเนาะ
ตัวใหญ่ความดีพี่นี่
หึ
เยี่ยมตัวใหญ่ความ
มันบ่มีตมมันบ่มีตมเลย
นี่เลี้ยงมันมือ จุดนายตัวเลยดิ
อืม
จุดแย้มปะ
อืม โอ้ยพี่น้อง ตามรถ <laughs> บอกลูกตัวออกคือบ่ออกบ่หู
อยู่ในแพอยู่ครับ
อยู่ในแพอยู่ครับเอาเอาไปไป
วนมาวนมา
โอ้ตามรถพี่น้องผม
เจ้าขึ้นนี้รถบ่
ได้รุ่นแล้วพุ่นละพุ่นละพุ่นละกะละมังพุ่นละ ไอ้นุ่มไผ่ไป นี่ละแพยักษ์พี่น้องผมสอนปลาด้วยแพยักษ์เนาะพี่น้องเนาะสอนปลาด้วยแพยักษ์ เต็มสาอาญะพี่น้องเอ้ย อืม อืม เฮ้อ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 พี่น้อง โอ้ตีแล้วพี่น้องผมทางพุ่นคาดว่าปลาตายเป็นสอบพี่น้องเอ้ย บู๊ยโอ้ยมันอยู่นอกแพที่ต้อนน่ะนะฮะ
ยังยัง
บ่ไปทั่วหลายบ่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 มันสุดซะก่อนเอา
วนมาวนมา
มันสุดซะก่อนบ่สุดแท้นี่ โอ้ยพี่น้องโอ้ยเห็นน้ำกันอยู่บ่ครับโอ้ยปานเฉียแจ้งหางพี่น้องเอ้ย
มาจับใส่กันมาจับใส่กันพี่
จับใจมันมันหนักดิ
ควายผู้หนึ่งจับเหลือกผู้หนึ่งควายลากกินขึ้น
เอาไปมีมัน
อ่าอ่าเดี๋ยวพามีจับ คุณนะ
นี่ได้นี่
ทำแพ้ตุ่มตุ่มอยู่อันบ่อยู่ตัวเงือตายแล้วไป
บ่มีบอกว่าให้เตะรถหรอ
อาจสิบ่ได้ก็ได้ดิ
อืม
เอามือไปจับ
อืม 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 อืม
จะมาลัดอยู่พี่ มาอยู่พี่
อืม เอาเอาพี่น้อง เอาพี่น้อง เที่ยวนี้บ่น่าจะผิดหวังนะ ดิ้นคักดิ้นเนี่ยก็ดอ พี่น้อง โอ้ยพี่น้องดีดีเลย เอา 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 เอาปลายังมือเศร้าพี่น้องถ้าปลานี่ก็ยังห้อนอยู่
จะลากขึ้นไปขึ้นไปน้ำแน่
เออเออเออ เอาบ้ามีมันติดฟังเราดิล่ะ อ๋อ เชี่ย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  อ๋อ
ยกอย่าเพิ่งยก
อ๋ออยู่พี่น้องอยู่อยู่
ปลาอยู่หันนั่นบ่หลายปานนั้นพวกเหลือหรอก
เออ เออ เออเออดีลงไปดีลงไปต้มพี่น้องบาทนี่เอา
ไปคอกดิ
ลูกคอก
ท่านในอายครับ
ลูกคอกพะนะ
ท่านในอายเด้อสิบอกให้
ท่านในขึ้นมายืนหุ้มหมู่บ้านตามไล่สด บอกให้มาเบิ้งหนีบ่มาโอ้โอ้ยหลุดแล้ว
จะลากไปเลยจะลากไปเลย
รอดพี่น้องรอด
บ่มีรอด
รอดหรือว่าหันน่ะ
มันอยู่ทางลมเจได ออกกว้างขาดครับว่ามันรอด
เอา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  เออ หืม เอาไป
การแสดงมันจวด
โอ้โอ้พี่น้อง ไปบ้านนี่ พาเบิ้งกันเต็มเต็ม ก็สิบลาพยาคุณแม่บอกจังไดกระสูบแม่นบ่ครับหรือตนปลาตายเอาปลาเป็นดีกว่าว่าซั่น ครับครับครับโอ้ย ออกเบิดเลย ออกไอ้ออกเบิดเลย โอ้ เดี๋ยว
การออกเดียวดินี่
โอ้ย พี่น้องเลย
นี่ไม่ใช่ซื้อเต็มได้เลยก่อนเที่ยสอง
พูดนะกระเทียดปลาหลุด
เอา
<laughs> มีบอกว่าปล่อยมันไว้เดี๋ยวเอารอบสองว่าสั่นพี่น้องผม
เอาไว้ เอากะละมังมาเลยกะละมังอยู่
โอ้โหเดียว
บ่เองได้ขวาดไปเดี๋ยวนี้
เอา โอ้โอ้ปลากระแยงจับจังได เอาพี่น้องนี่บ้านนี่ใส่ปลาคอเฮา
เพราะเขาอยู่ไสอ๋อ
เบ้ เพื่อน โอ้พี่น้อง เอาเห็ดลงไปครับ
ป้าเอ้ยคนที่ว่านี่หรอ
ดาว YouTube
ผู้ใดสนใจ
เออ
คุณแล้ว
แสดงว่าความมันหลุดลายอยู่ดีเนาะลักษณะไปแนวนี้ว่า
เอาบ้านได้สวนบ่เย็น
อุ้ยปลาดุกพี่น้อง อุ้ยปลาดุก ปลาดุกงามๆเมื่อวานขวาซื้อเบ้าใจบ้าขาย
ก็ได้ลายบ่เมื่อวาน
อุ้ยก็พอได้อยู่เกินว่าเพิ่นบ่ยอมเอากัดออกแล้วเนาะ มันสิมาตึกอีกเดี๋ยวนี้
ตึกนี้มาจอดไปที่มันเถอะ
เฮ้ยถือแพ้เฮาก็บ่เจ้าดอกจังหน่อยนี่
โอ้ยก็เพิ่นตึกซะก่อนแล้วเนาะยังสิไปตึก
บ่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 ข่อยก็จะไปขึ้นซอยเพิ่นอยู่แม่
โอ้กันแพ้นี่ไปร่องกันดับเบิดกูตัวเลยบ่ไปทั่วคักเดียว
เอาจนดับเลยครับทีมงานดับเด้นี่กินให้ดับ
เออ แม่นบ่บ่าวชา
แม่น
ครับผมอ่ะ
ขันลงมองได้ดับอย่างเดียว
ส่อนปลาสดๆพี่น้องโอ้ยดุกหน้าโอ้บีบขี้เหี่ยวออกมาดองๆเลย
โอ้เจ้าว่าตัวดี
เป็นยังไงบีบ
เออไปบีบมันเห็นยัง
เอา เอาตัวนี้เบียบก็คือมันคือบ่ออกซะนะ
มันบ่ท้องปรุง
เอองง
โอ้แต่ว่ามันบ่ได้ มัน
อ่ะปลากระแยงคือดีเถอะพี่น้องดีงาม
อัดอันเนาะ
จุ่มเดี๋ยวมันจะคนดีจะตีคนดี
แน่
ว่าเอามาปล่อยกันว่า
เมื่อกี้นั่น
อืม
มาอันเนาะ
อยู่นี่ให้
ก็สืบพันธุ์มันมาปล่อยเนาะ
เบ อ๋อ เอาพี่น้อง
ปลากระย่างปลากดครับ
ดอกเดียว ออกว่าหันเป็นเศร้าดินี่ขนาดออกว่าหันเป็นเศร้าพี่น้องผม
มันจะได้สอนอีกให้ได้ติดตามกันได้ไหมล่ะ
เออขอบคุณทุกไหลทุกซับทุกการที่กัดตามเหมือนเดิมคือเก่าพี่น้องผมอย่าถิ่มอย่าปลาอย่าล่าอย่าลางกันเลยพี่น้องผมกับทีมงานเฮามวนแน่นอนแล้วก็เฮาสิสูบสูบนะคุณแม่นั่นเคียงสูบเฮาพี่น้องเห็นบ่อยู่กกศาสตร์นั่น นั่น
แล้วขึ้นใจมัน
แล้วเฮาสิเฮาสิสู้บ
โอ ยหัวกะโหลกอันที่ผมว่าอันเดียวนั่นน่ะ
เฮาสิสูบแล้วเฮาสิเอาให้เบิดคู่ตัวพี่น้อง
ความเรา
คุณแม่อนุญาตแล้ว มื้ออื่นเฮากับอีหยังไงนะ มื้ออื่นเฮากับไปมวนกันอยู่อ่าสถานีตำรวจโดยที่ผู้กองอีเพิ่นควบคุมดูแลอยู่นะพี่น้องเนาะไปกินผ้าเลี้ยงน้ำกันผ้าละพัน
เอาไม่ใช่อยู่บ่เย็น
ถือการได้ฟรีพี่น้องผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
ต้องตัวอยู่ดิ ได้